สวัสดีค่ะแป้งค่ะวันนี้นะคะก็มีไอเทมเล็กๆน่ารักนะคะมารีวิวอีกแล้วค่ะอันนี้นะเป็นกล้องค่ะครั้งที่แล้วเรารีวิวกล้องฟรุ้งฟริ้งกันไปแล้วเนาะ TR50 จาก Casio นะคะครั้งนี้นะคะมาในแนว Action Camera บ้างนะคะตัวนี้น่ารักมากๆแล้วก็กำลังฮิตมากๆเลยบางเห็นเว็บแรกนะคะในเว็บก็แบบเฮ้ยเสาะแสวงหานะคะจนได้ร้านที่ซื้อมาในราคาโอเคมากนะคะอันนี้ต้องซื้อมา 3,300 บาทนะคะแต่ว่าถ้าที่จีนเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเองแต่ว่าแน่นอนว่าพ่อค้าชาวจีนก็กวาดไปหมดเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นราคาในเมืองไทยเนี่ยน่าจะเริ่มอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทขึ้นไปนะคะก็ กล้องอันนี้นะคะยี่ห้อ Xiaomi นะคะคือบ้างไม่แน่ใจนะเรื่องการอ่านว่าอ่านถูกต้องหรือเปล่ามันจะอ่านว่า Xiaomi Yi Camera นะคะ YI แล้วก็ Camera นะคะตัวนี้เนี่ยเป็น Action Camera ซึ่งเขาบอกว่าประสิทธิภาพนะใกล้เคียงกับ GoPro เราไม่อยากจะใช้คำว่าเทียบเท่าหรือว่าเหนือกว่านะคะเพราะราคามันต่างกันเยอะมากนะคะ GoPro นี่หลักหมื่นแต่ว่าอันนี้แค่หลักพันต้นๆเท่านั้นเองนะคะก็เดี๋ยวครั้งนี้จะมาสาธิตว่าเฮ้ยมันใช้ยังไงเพราะว่ามันไม่มีหน้าจอนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะพอได้มาปุ๊บก็จะต้องเสียบชาร์จใช่ไหมทีเนี้ยตัวชาร์จมันจะอยู่ด้านหลัง ตรงนี้ แกะออกมานะคะก็จะมี2รูรูหนึ่งเป็น HDMI นะคะรูหนึ่งก็จะเป็นที่เสียบชาร์จหรือว่าเป็นตัว Micro USB นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เสียบการ์ดค่ะ พอหลังจากที่เราชาร์จนะมันก็จะเป็นไฟสีแดงๆตรงนี้นะคะเมื่อไฟมันดับก็คือมันเต็มนะคะมันก็โอเคแล้วส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เสียบแบต นะคะ สำหรับวิธีการใช้นะง่ายมากแค่กดปุ่มอันนี้คือปุ่มชัตเตอร์อันนี้คือปุ่มเปิดปิดแล้วก็ปุ่มสวิตช์เพื่อเป็นโหมดวิดีโอนะคะนี่คือเปิด เมื่อเปิดแล้วมันก็จะได้ยินเสียงติ๊ดๆเมื่อกี้นะคะแล้วก็วงกลมตรงนี้คือเป็นวงกลมที่แสดงแบตนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยมันจะออกเป็นสีฟ้าก็คือแบตเนี่ยสมบูรณ์เต็มนะคะแล้วก็เมื่อมัน ลดลงมาเหลือประมาณครึ่งนึงมันจะเป็นสีออกม่วงๆนะคะและสุดท้ายนะคะถ้าสีแดงก็คือต่ำกว่า 20% แล้วนะคะ อันนี้ ตั้งกล้องแบบนี้กดเลยค่ะเพราะว่าครั้งแรกที่บ้างได้มานะบ้างเอาไปญี่ปุ่นเลยมันก็กดมั่วเลยมันก็สนุกดีนะการที่กดภาพโดยที่แบบไม่รู้ว่าเฮ้ยรูปมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะสำหรับวิธีการถ่ายง่ายมากนะคะกด จะสังเกตว่ามันจะมีเสียงติด2ครั้งนะคะ ติดแรกคือการกดชัตเตอร์ไปแล้ว และติดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือ การพร้อมถ่ายสำหรับรูปต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคง่ายๆนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะตอนถ่ายกลางคืน เสียงติดที่2มันจะดังนานมากเลยกว่ามันจะดังอะนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกดติด แล้วก็ค้างไว้รอให้มันดังติดอีกทีหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยขยับนะคะ ไม่งั้นภาพมันก็จะออกมาเบลอนะคะ แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีไฟตรงนี้ มีไฟตรงนี้ คือมีไฟทั้งหมด3จุดนะคะ ให้รู้ว่าโอเค พร้อมถ่ายแล้วนะ ส่วนเมื่อเป็นโหมดวิดีโอนะคะ เราก็จะกดตรงนี้ครั้งหนึ่ง มันก็จะดังติด และไฟมันก็จะติดทุกส่วนเลย อันนี้คือการอัดวิดีโอนะคะ พอจะอัดปุ๊บก็กดทีหนึ่งปั๊บ ไฟนะคะ มันก็จะกระพริบตรงนี้ ว่าอันนี้คือการอัดวิดีโออยู่นะ เสร็จแล้วพอเราอัดเสร็จเราก็กดชัตเตอร์ทีหนึ่งปั๊บ มันก็จะดังติ๊ดติ๊ดนะคะว่าโอเค อันนี้อัดเสร็จแล้วนะ แต่ไฟยังขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ยังเป็นโหมดวิดีโอนะคะ แล้วก็จะกลับมาเป็นโหมดภาพก็กดทีหนึ่ง อย่างนี้ไฟก็จะหายไปนะคะ อันนี้ก็จะกลับมากลายเป็นโหมดภาพปกติ ทีนี้หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันจะถ่ายยังไงให้มันสวยในเมื่อเรามองไม่เห็นมันถูกปะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแอปพลิเคชันซึ่ง ในคนกลุ่มที่ใช้ Android นะคะ ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขามีแอปพลิเคชันของเขาโดยตรง แต่ว่าคนที่ใช้ iPhone นะคะ ก็จะต้องใช้แอปอย่างอื่นแทนนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่ต้องใช้อยู่จะเป็น แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Linking Eyes นะคะ อันนี้ ป้าก่อนอื่นเราต้องมาเปิด Wi-Fi ของตัวกล้องก่อนนะคะ โดยกดด้านข้างอันนี้ กดแค่ทีเดียวนะคะ ไฟมันจะติดอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวสักพักนึงมันจะกระพริบ เมื่อกระพริบปุ๊บแสดงว่าโอเค พร้อมใช้งานแล้วนะ อันนี้กระพริบแล้วนะคะ เมื่อกระพริบแล้วปุ๊บ เราก็มาที่ตัว setting นะคะ แล้วเราก็เลือกชื่อ Wi-Fi ของเรา อันนี้เนี่ยมันจะขึ้นว่าเป็น YDXJ ประมาณนี้นะคะ พอเราเลือกเสร็จปุ๊บ เมื่อมัน connect กันแล้วนะคะ เราก็ไปที่แอป Linking Eyes เมื่อกี้ อันนี้นะคะ กดเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ อันนี้เมื่อมันซิงค์แล้วนะคะ มันก็จะเห็นหน้าจอเลยนะคะว่า โอเค อันนี้คือหน้าจอนะ เราสามารถกดชัตเตอร์ได้นะคะ แต่อันนี้มันจะเซต default mode มันจะเป็นวิดีโอ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนก่อนให้เป็นกล้องนะคะ แบบนี้ปุ๊บเราสามารถกดชัตเตอร์ได้ที่นี่เลย อันนี้คือการสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันนะคะ อันนี้ก็สามารถดูรูปได้ด้วย แต่มีความรู้สึกว่าแอปอ่ะมันไม่ค่อยเสถียรนะคะ มันช้ามากแล้วก็บางทีก็ crash นะคะ นี่คือรูปที่เราถ่ายไป นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ถ่าย มา ก่อนหน้านี้มันก็จะสามารถดูได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแอปพลิเคชัน นะคะของทางตัวYi Camera ตัวนี้นะคะ ตัวนี้กันน้ำได้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันต้องใส่เคสเนาะ ตอนนี้เคสยังไม่ออกนะคะ รออยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะมา ทีนี้เนี่ยสำหรับเรื่องคุณภาพของรูป ส่วนตัวบังคิดว่า มันต้องเอามาแต่งต่อค่ะ คือรูปที่ออกมามันค่อนข้างมืดนะคะ ค่อนข้างมืดนิดนึง ก็อาจจะต้องเอามาปรับแสงอะไรนิดนึง แต่ว่าวิดีโอทำได้ดีมาก อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็น action camera หรือเปล่าไม่แน่ใจ คือมันอัดวิดีโอได้สวยนะ แล้วก็เสียงอะไรเงี้ยโอเคเลยนะคะ มีความรู้สึกว่าเหมาะกับการถ่ายวิดีโอมากกว่าถ่ายภาพนะคะ ส่วนตัวภาพมันจะเป็นเลนส์วายนะคะ ข้างในเป็นเซ็นเซอร์ของ Sony ก็แบบเฮ้ยถือว่าโอเคใช้ได้นะคะ อันนี้คือวิธีการใช้คร่าวๆนะคะ ก็สำหรับรูปต่างๆที่จะเอามารีวิวนะคะ ก็อยู่ในบล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงลองไปติดตามชมกันดูค่ะ วิธีการปิดง่ายนิดเดียวนะคะ กดค้างนะคะ แค่นี้ก็คือการปิดแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมินิรีวิวสำหรับกล้อง Yi Camera นะคะ ติดตามชมได้เต็มๆในบล็อกค่ะ สำหรับครั้งนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ